พายุฝนกำลังคุกคามชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยกว่าครึ่งประเทศ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 7 วันข้างหน้านี้อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในแถบภาคเหนืออีสานและภาคกลางไปตลอดกาลนาน เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2568 กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ปภ.ได้ออกประกาศเตือนภัยที่อาจทำให้หลายคนต้องสะดุ้งตื่นโดยระบุชัดเจนว่าจังหวัดต่างๆถึง 52 แห่งทั่วประเทศกำลังเผชิญกับความเสี่ยงสูงจากปรากฏการณ์ธรรมชาติที่รุนแรงหลายรูปแบบพร้อมกัน แต่นี่คือสิ่งที่น่าวิตกที่สุดการคาดการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องฝนตกธรรมดาแต่เป็นการเตือนถึงน้ำท่วมฉับพลันที่สามารถเกิดขึ้นได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงน้ำป่าไหลหลากที่พัดพาทุกสิ่งในเส้นทางดินโคลนถล่มที่สามารถฝังบ้านเรือนทั้งหลังและที่ท้าทายที่สุดคือการที่เขื่อนหลายแห่งอาจต้องเพิ่มการระบายน้ำอย่างกระทันหัน หน่วยงานกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางกพก.ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลอากาศและประเมินปัจจัยเสี่ยงอย่างละเอียด โดยอาศัยความร่วมมือจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทห.ที่ได้ประกาศฉบับที่ 22 2568 เมื่อวันที่ 16 กันยายน เกี่ยวกับการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในหลายพื้นที่สำคัญ ช่วงเวลาวิกฤตที่ทุกคนต้องจับตามองคือตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 24 กันยายน 2568 ซึ่งการคาดการณ์บ่งชี้ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง สำหรับพื้นที่ที่ต้องเตรียมตัวรับมือกับอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มมีทั้งสิ้น 35 จังหวัดที่กระจายอยู่ใน 3 ภูมิภาค ในภาคเหนือมี 9 จังหวัดที่อยู่ในเกณฑ์เสี่ยงสูงได้แก่แม่ฮ่องสอน โดยเฉพาะอำเภอขุนยวมแม่เสรียงและสบเมย เชียงใหม่ อำเภออมก๋อย เชียงราย อำเภอเมืองเชียงรายแม่สายเชียงของเชียงแสนและแม่จัน น่าน อำเภอแม่จริมและเวียงสา ตาก อำเภอท่าสองยางพบพระแม่ระมาสามเงาและอุ้มผาง กำแพงเพชร อำเภอคลองลานและปางศิลาทอง พิษณุโลก อำเภอคอนไทยและเนินมะปราง เพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์หล่มสักหล่มเก่าเขาค้อวิเชียรบุรีและศรีเทพ รวมถึงนครสวรรค์ อำเภอแม่เปิน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสาน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงมากที่สุดมีถึง 18 จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่เลย อำเภอวังสะพุง หนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย อุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานี กุมภวาปี กู่แก้ว ชัยวานโนนสะอาดวังสามหมอและศรีธาตุ สกลนคร อำเภอวานรนิวาสวาริชภูมิและอากาศอำนวย นครพนม อำเภอนาแก มุกดาหาร อำเภอดงหลวงและหนองสูง กาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ท่าคันโทยางตลาดสามชัยหนองกรุงศรีและห้วยเม็ก ชัยภูมิ อำเภอเทพสถิตและหนองบัวแดง ขอนแก่น อำเภอกระนวน และน้ำพอง มหาสารคาม อำเภอชื่นชม ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเกษตรวิสัยทวัชบุรี พนมไพรเมืองสวงเสลภูมิหนองพอกและอาจสามารถ ยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว อำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญปทุมราชวงศาพนาและลืออำนาจ นครราชสีมา อำเภอเมืองนครราชสีมาคอนบุรีจักราชชุมพวงโชคชัยโนนแดงโนนสูงปักธงชัยพิมายสีคิ้วสูงเนินและหนองบุญมาก บุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์กระสังชำนินางรองพระพลาชัยลำปลายมาสตึกหนองกี่และหนองหงส์ สุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์กับเชิงชุมพลบุรีท่าตูมปราสาทสอน มีนรงค์ศรีขอรภูมิสังขะและสำโรงทาบศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์ขุนหาญและปรางกู่และอุบลราชธานีอำเภอกุดข้าวปุ้นเขมราชเดชอุดมตระการพืชผลทุ่งศรีอุดมนาจลวยนาเยียน้ำขุนน้ำยืนบุญดริกพิบูลมังสาหารสว่างวีระวงศ์และสิรินธร พื้นที่ภาคกลางก็ไม่ปลอดภัยมี8จังหวัดที่ต้องเตรียมพร้อมได้แก่นครนายกอำเภอเมืองนครนายกและบ้านนาปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีและนาดีสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วตาพระยาและวัฒนานครฉะเชิงเทราอำเภอท่าตะเกียบและสนามชัยเขตชลบุรีอำเภอบางละมุงและศรีราชาระยองอำเภอเมืองระยองปลวกแดงและนิคมพัฒนาจันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวขลุงเขาคิชกูฏและมะขามรวมถึงตราดอำเภอเมืองตราดเขาสมิงคลองใหญ่บ่อไร่เกาะช้างและเกาะกูด แต่นี่ยังไม่ใช่ความน่าวิตกทั้งหมดสิ่งที่หลายคนอาจไม่ทราบคือขณะนี้มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและเล็กจำนวนมากที่มีปริมาณน้ำเกินกว่า80%ของความจุเก็บกักซึ่งหมายความว่าหากฝนตกหนักต่อเนื่องอ่างเก็บน้ำเหล่านี้อาจต้องระบายน้ำออกมาอย่างรวดเร็วส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ปลายน้ำ พื้นที่เสี่ยงจากปัญหาอ่างเก็บน้ำนี้กระจายอยู่ใน 41 จังหวัดครอบคลุมเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์กำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกตากเพชรบูรณ์อุทัยธานีเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนครพนมมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีตราดระนองสุราษฎร์ธานีและกระบี่ ประเด็นที่น่าถกเถียงคือทำไมเราถึงมีพื้นที่เสี่ยงมากขนาดนี้และการเตรียมความพร้อมของเราเพียงพอหรือไม่ สถานการณ์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นคือปัญหาระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักที่อาจเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันและล้นตลิ่งครอบคลุม7จังหวัดโดยเฉพาะแม่น้ำสายบริเวณอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแม่น้ำยมบริเวณอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกแม่น้ำแควน้อยบริเวณอำเภอคอนไทยจังหวัดพิษณุโลกลำน้ำยังอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแม่น้ำชีอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรและอำเภอเมืองชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิแม่น้ำมูลอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงแม่น้ำปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ปัจจัยภายนอกที่เพิ่มความซับซ้อนให้กับสถานการณ์คือผลกระทบจากปริมาณฝนที่ตกสะสมในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มส่งผลกระทบต่อพื้นที่จังหวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง8จังหวัดได้แก่เชียงรายเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี อีกประเด็นสำคัญที่อาจส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางคือการที่เขื่อนเจ้าพระยาอาจต้องเพิ่มการระบายน้ำซึ่งจะทำให้ระดับน้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นและอาจล้นตลิ่งโดยเฉพาะบริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแม่น้ำน้อยอำเภอสนาและอำเภอผักไหจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอเมืองสิงห์บุรีอินบุรีและอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอไชโยและอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองรวมถึงอำเภอสันพยาจังหวัดชัยนาท การเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาจะส่งผลให้ต้องเฝ้าระวังกิจกรรมการใช้น้ำและการสัญจรทางน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาด้านท้ายเขื่อนครอบคลุมพื้นที่จังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานงานกับ 52 จังหวัดและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อเตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังติดตามและรับมือกับสถานการณ์ มาตรการที่สำคัญที่ได้รับการกำชับให้ดำเนินการได้แก่การจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสภาพอากาศปริมาณฝนและสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิดทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงการเตรียมความพร้อมด้านบุคลากรที่มีความชำนาญอุปกรณ์ช่วยเหลือที่ทันสมัยและเครื่องจักรกลสาธารณภัยที่สามารถใช้งานได้ทันทีเพื่อให้สามารถเข้าเผชิญเหตุและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง การเตรียมพร้อมยังรวมถึงการจัดตั้งทีมเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตหรือ ERT Emergency Response Team พร้อมด้วยเครื่องจักรกลสาธารณภัยที่พร้อมใช้งานเพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ทันทีที่เกิดสถานการณ์ภัยขึ้นในพื้นที่ แต่คำถามที่ท้าทายคือการเตรียมพร้อมเหล่านี้จะเพียงพอต่อการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นพร้อมกันในหลายพื้นที่หรือไม่ และเหตุใดการเตือนภัยจึงมาในช่วงเวลาที่ใกล้กับเหตุการณ์มากนัก ท่านคิดว่าระบบการป้องกันภัยพิบัติของเราในปัจจุบันมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ และควรมีการปรับปรุงในด้านใดบ้างเพื่อให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มาแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์ของท่านในการเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมกัน